สวัสดีค่ะ แพนเค้กเขมนิจ เป็นอีกหนึ่งนักแสดงที่มากด้วยความสามารถ หม่อมหลวงพันธุ์เทวนพ เทวกุล หรือหม่อมน้อย ผู้กำกับภาพยนตร์ชั้นครู ชื่นชมพัฒนาการในการแสดงของดาราสาว แพนเค้ก หรือเขมนิจจามิกรณ์ ในบทบาทบุษบาบรรณข้าราชสำนักฝ่ายใน ในรัชสมัยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเอกทัต จากภาพยนตร์ซีรีส์เทิดพระเกียรติ องค์บูรพมหากษัตราธิราชเจ้า ศรีอโยธยา หม่อมน้อยเผยว่าจากประสบการณ์ในการสอนศิลปะการแสดงแก่นักแสดงอาชีพมานานเกิน สี่สิบ ปี ในวงการภาพยนตร์ผมกล้าพูดได้ว่าฝีมือในการแสดงของแพนเค้กในภาพยนตร์ซีรีส์ศรีอโยธยาได้พัฒนาอย่างงดงามไปสู่ระดับสากลโลก ด้วยความวิริยะอุตสาหะในการฝึกซ้อมทั้งภาคปฏิบัติและทฤษฎี ผมรู้สึกภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง วงการบันเทิงบ้านเราได้เกิดนักแสดงคุณภาพฝีมือเทียบเท่าระดับสากลโลกอีกคนหนึ่ง ภาพยนตร์ซีรีส์ศรีอโยธยา สอง ปิดฉากพร้อมเสียงชื่นชมสนั่นประเทศ โดยเฉพาะการเฉลยเรื่องราวทั้งหมดของภาพยนตร์ซีรีส์นี้ ที่ได้เห็นกันในฉากสั่งลาจอผ่านลีลาการแสดงของนางเอกสาวแพนเค้ก เจ้าตัวได้ปล่อยของโชว์ฝีมือการแสดงทั้ง inner และอารมณ์ของตัวละครออกมาได้อย่างลงตัวเหลือเกิน ทำเอาแฟนๆซีรีส์และชาวโซเชียลต้องพากันชื่นชมถึงบทบาทอีกหนึ่งครั้งสำคัญของการแสดงจากนางเอกตัวแม่ผู้เคยสร้างความนิยมทางด้านหน้าจอมาแล้วอย่างยาวนาน สมแล้วที่นำพาภาพยนตร์ซีรีส์เรื่องนี้เดินสายกวาดรางวัลและคำชมมาแล้วจากหลายสถาบันทั่วทุกมุมโลก ถือว่าผลงานภาพยนตร์ซีรีส์ศรีอโยธยาภาคสองครั้งนี้ จะคงอยู่ตราตรึงประทับใจคนชมและขึ้นแท่นทำเนียบผลงานชิ้นโบแดงของสาวแพนเค้กไปอีกนานแสนนาน ขอขอบคุณข้อมูลข่าวและภาพจาก ทู ไอ ดี ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆของช่องป้าเล็ก Channel